วัดสิงห์สร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบ ในสมัยกรุงธนบุรี ไม่ทราบนามและประวัติผู้สร้าง พระวิหาร หอระฆัง หอไตร ศาลาการเปรียญเก่า และศาลาท่าน้ำของวัด ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระวิหารมีลักษณะทรงสูง ด้านหน้าและด้านหลังเป็นมุกเด็ด หน้าบันและสาหร่ายสร้างด้วยไม้สัก สลักลวดลายดอกไม้ บัวหัวเสา ฐานชุกชีซุ้มประตู และหน้าต่างเป็นลวดลายปูนปั้นปิดทองประดับกระจก ฐานพระวิหารแอ่นโค้ง เป็นรูปสำเภาแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย ด้านในประดิษฐานพระพุทธมงคลบพิตรน้อย เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง แต่ก็ได้รับความเสียหายตามกาลเวลา ว่ากันว่าพระพุทธรูปองค์นี้ มีพุทธลักษณะคล้ายกันกับพระมงคลบพิตรที่พระนครศรีอยุธยา ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าวิหารพระมงคลบพิตร